ค่ะ
คุณครูขาตกลงว่ามีการประสานนัดโหวตนายกวันไหนอะคะ
ต้องรอประธานสภาแจ้งอะค่ะท่านคงจะต้องเอ่อติดต่อกับทางด้านของวิปมั้งคะค่ะ ก็คงไม่ก็เร็วๆนี้ค่ะค่ะ
คาดว่าจะใช้ที่ทำการพรรคเป็นสถานที่รับสมัครพระบรมราชโองการ
คาดว่าอย่างนั้นนะคะคงต้องรอทุกอย่างเรียบร้อยก่อนนะคะตรงนี้ดิฉันเองคงต้องทุกอย่างคงให้ให้ผลเป็นทางการดีกว่าค่ะแล้วถึงจะเริ่มดำเนินการนะคะ
คุณยิ่งลักษณ์เป็นห่วงเรื่องของการโหวตนายกไหมครับว่าวันโหวตนายกอาจจะมีเรื่องของการเสียงแตกหรือว่าเรื่องงูเห่าอะไรพวกนี้จะต้องมีการพูดคุยกับสสในพรรคไหมครับ
ค่ะก็คงเป็นหน้าที่ของทางพรรคอะค่ะกับกรรมการบริหารที่จะพูดคุยหารือกันในพรรคก่อนค่ะให้เรียบร้อยค่ะ
อย่างกลุ่มภาคอีสาน
ในทางกลับกันนะกลุ่มอื่นๆของพรรคร่วมรัฐบาลของพรรคฝ่ายค้านนะคะเขามาร่วมโหวตด้วยตรงนี้จะเป็นการเห็นใจเขาไหมคะกับการที่จะดึงมาร่วมรัฐบาลในอนาคต
ค่ะ คงยังพูดตอนนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าวันนี้เองเราต้องทำบทบาทหน้าที่วันนี้ให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ทุกคะแนนเสียงเราก็ต้อง ก็ต้องขอบคุณในการที่เข้าเข้าเข้าร่วมแสดงความคิดเห็นอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลค่ะ
อย่างกลุ่มภาคอีสานเองตอนนี้ก็เริ่มออกมาโวยวายโวยวายแล้วว่าผู้บริหารงี่เง่ามั่งตำแหน่งอาจจะต้องแปดตำแหน่งตรงนี้ยืนยันตรงนั้น ตรงนี้จะคุยกัน มันไม่ให้กระเพื่อมไหมฮะ
ให้ อยากให้สสทุกท่านใจเย็นๆนะคะเพราะว่าพรรคเองก็ไม่เคยที่จะลืมผู้ที่จะที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพรรคมาเราเองก็คงต้องพยายามทำอย่างดีที่สุดและขอความเห็นใจว่าในแง่ของสสที่ทำงานกับเรามาเราก็ มีไม่ไม่เคยลืมนะคะในขณะเดียวกันพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนรอความหวังของรัฐบาลในการที่เข้ามาแก้ปัญหาก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรดิฉันและคณะกรรมการก็คงจะพยายามทำหน้าที่นี้อย่างดีที่สุดนะคะค่ะ
ตอน
อย่างคน
กรณีคุณเฉลิมอ่ะ
นี้รู้สึกกดดันกับการที่หลายๆกลุ่มนั้นเข้ามาเสนอขอตำแหน่งไหมคะ
ไม่หรอกค่ะทุกอย่างก็จะได้ถือว่าเป็นการที่ให้ความคิดเห็นแล้วเราก็จะได้รับเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจค่ะ
อย่างกรณีของคุณเฉลิมเนี่ยเหมือนจะมีพรรคพวกออกมาพูดแทนแล้วก็กรณีว่าอาจจะไม่ได้ตำแหน่งตรงนี้ต้องมีการเคลียร์ใจกันไหมคะหรือว่า
ยังไม่ได้สรุปอย่างนั้นเลยนะคะรอให้มีผลสรุปใกล้ๆก่อนดีไหมคะวันนี้ยังยังอยู่ในขั้นตอนของการเลือกนายกอยู่ค่ะค่ะ
คือชื่อคุณคุณเฉลิมก็ยังไม่ได้หลุดจากโผครมใช่ไหมคะ
ท่านเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็ทำงานร่วมกับพรรคมานานค่ะแน่นอนค่ะท่านเองก็เป็นเป็นบุคคลหนึ่งที่เราเราก็ ไม่ไม่ลืมท่านอยู่แล้วนะคะ
ตำแหน่งรัฐมนตรีนี่ต้องเคลียร์จบก่อนวันวันโหวตเลือกนายกไหมคะเพราะใน
ตอนนี้ตำแหน่งรัฐ
ไม่ค่ะไม่ค่ะทุกอย่างก็คงต้องเป็นไปตามขั้นตอนนะคะก็คงต้องรอ
ส่วนของพรรค
เลือกโหวตนายกให้เรียบร้อยก่อนนะคะถึงจะมีการคุยกันเรื่องโผครม.ค่ะ
อย่าง